แม่ วันนี้อารมณ์ดีจริงๆเลย ท่านผู้ชมรู้ไหมผมอารมณ์ดีเพราะอะไร <coughs> มาเข้าเรื่อง เบ เฮ้ เบอ ทำไมอ่ะ ทำไมนะ ทำไมถึงอารมณ์ดีนั่นนะ ทำไมถึงอารมณ์ดี กันนะ ใช่ครับ เพราะนี่ยังไงล่ะ วันนี้ Pet Simulator นั้นอัปเดต เป็นอัปเดตแล้ว อัปเดต เมื่อวาน วันที่8ไหนวะ นี่อัปเดตเมื่อวานวันที่8เดือน8นะครับ ซึ่งมันก็มี add มาเพิ่มอ่ะ ก็คือ collect โอ้ไม่ใช่ อันนี้มีแล้ว อันนี้มานาน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว last date ก็คือ8สิงหา ปลดล็อก Fantasy World ก็คือไอ้โลกที่หลังประตู 250 ล้าน อันนั้นอะที่อยู่หลัง volcano นะครับ New Tree Area ก็คือ Tree Area ที่ว่านี่ก็คือ Area ใน Fantasy World 24 New Pet ก็คือใน Fantasy World เหมือนกัน New TA ก็คือที่ Fantasy World เหมือนกัน Enchanting Circle อันนี้ก็อยู่ที่ Fantasy World New Four Enchantment อันนี้ก็อยู่ที่ Fantasy World Add New Rank อันนี้ Add New Rank ก็คือ Add New Rank ไหน New Achievement โอเค แล้วก็อันนี้มี Pass ปกติก็คือ game pass เนี่ยมันจะ boost แค่10เอ้ย แค่8นะครับ แต่นี้เปลี่ยนเป็น15นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็1,500นะ 1,500 1,500 Robux ถ้าจำไม่ผิดก็ไปเจอกันใน Fantasy World เลย bye โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้ ที่นี่คือ Fantasy World เนาะก็ผมก็ได้ไปสะสม Fantasy World มานะครับ เรามาคุยเรื่องอัปเดตกันเลย ฉลองอัปเดตในเกม Plus นี่มี อันนี้ก็คือ 15,300 ไม่ใช่1,500มีก็4เพชร4,500 บวก เยอะมาก แล้วก็มี magnet ด้วย เก็บฟรี แล้วก็แฟนตาซีบวก 100 มอ ก็คือ สมมุติเราจะได้ fantasy coin หรืออันเนี้ย ทั้งหมด 4,000 ก็จะทวีคูณเป็น 8,000 อะไรประมาณนั้น แล้วก็ผมก็ได้ไปสุ่มสัตว์ Fantasy World 1 2 3อันก็บวกเยอะมากนะครับ ก็เปลี่ยนหมดแล้วก็มากกว่าอันเก่ามาเลยเฮียอ่ะ ก็คือเดี๋ยวผมจะพาไปเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าจะไปโผล่ที่ไหนอะ ว่าจะโผล่ไปที่ volcano หรืออะไร โอ้โหโผล่มาตรงนี้ผมไม่โอเค มันต้องค่อยๆเดินกลับไป ก็ดี และก็ระหว่างเดินทางไป volcano ผมก็เพิ่งนึกได้ว่า ID เบคอนเนี่ย ID ของผมเนี่ย มันมีเพชรจะ50,000ไหม ไม่ใช่จะ50,000สิ ว่าไงดี50,000ตอนนี้จะ56,000เลยนะ คือมีเยอะแหละ ว่าง่ายๆ ก็คือมีเพชรเยอะ ไปฟาร์มมา ความจริงมี70,000กว่านะ แต่ผมก็เอาไป enchant อันนี้ แล้วก็ enchant อันนี้ซึ่ง มันไม่ได้ใช้แล้ว <laughs> ไปเจอ พี่นี่ พี่นี่ พี่นี่เกินแล้ว โอ้โห นี่คือ basic นะ คือตู้แรกเลยนะท่านผู้ชม แล้วก็มีอัปเดตอีกอัน อยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันคือ อัปเดตอะไรกัน ตอนนี้100,000ก็ easy มาก แค่ยืนชิดก็เดินผ่านนะจบ นะครับผม นี่ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อย easy อันนี้ก็ easy นะ easy มาก ส่วนนี้ โอ้ น้อย อ่ะครับ ก็อัปเดตก็มี ตรงนี้ต้องใช้ 25 billion ก็คือหรือ 20,000 ละ 25,000 ล้านนะครับ แต่ว่า มันน่าจะมากไปสำหรับผมเนาะ จนกว่าผมจะปลดล็อก โซนไม่ก็มีอะไรสักอย่าง อันนี้ก็ desert แล้วก็ volcano แล้วเนาะ ข้างหน้า ก็คือพี่กองใหญ่ของเราที่ทำให้ตังค์ผมมี500ล้านเนี่ย จริงๆเนี่ย ตังค์ 1,000 ล้านในการสุ่มโดมินัสที่อยู่ตรงสปาโวอะ น้อยกว่า ไม่น้อยนะ โอ้ ผมค้าง ผมเดาว่าผมค้าง ผมเดางั้นนะ ผมมันน่าจะนั่นไง ผมค้าง ก็สำหรับอัปเดตนี้ก็มีแค่นี้แหละนะท่านผู้ชม ก็อัปเดตก็มีน้อยนะ มีแฟนตาซีโว ก็ผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับสำหรับอัปเดตทั้งหมดนะครับ ก็ คลิปนี้สั้นๆเนาะ สั้นมากเลยด้วยนะครับ เป็นแบบสั้นๆเนี่ยแค่6 นาทีเองท่านผู้ชม แป๊บเดียวมาก เพราะว่าเรามาแค่ บอกนะครับว่ามีอะไรมาใหม่มั่งมีนู่นมีนี่มีนั่นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบายก็ คลิปหน้าเนี่ย มาเจอกันใน Anime Fighting Simulator นะครับ เป็นเกมใหม่ แต่ว่าผมเล่นไปเยอะแล้วเนาะก็ผมอยากแบบ เพราะว่าผมก็ไม่มีอะไรทำเหมือนกันนะครับ โอเคครับ เจอกันครับ คลิปหน้าครับ บาย